ครับหลังจากที่หมดเวลาการแข่งขันฟุตซอลคู่ชิงชนะเลิศ ระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้มเสมอกัน 5-5 ก็ได้เวลาดวลจุดโทษครับ ลูกแรกครับยิงไม่เข้าครับสีน้ำเงิน การดวลจุดโทษนี่ค่อนข้างจะกดดันและ บีบหัวใจครับ
สีส้มกำลังจะยิงครับ
แรงกดดันนะฮะ นั่นแหละครับยิงไม่เข้าฮะ คนแรกครับของทั้งสองทีมไม่เข้าฮะคนที่สองสีน้ำเงินครับ แปรครับเล่นทาง ผู้รักษาประตูสีส้มพุ่งผิดทางครับ
หนึ่งน้ำเงินหนึ่งน้ำเงินหนึ่ง
ต่อไปเป็นลูกที่ สองของสีส้มครับ ไม่เข้าครับผู้รักษาประตูสีน้ำเงินปัดไว้ได้ครับนี่นะครับฟังเสียงเชียร์ดิครับสนุกขนาดไหนครับ
ทดสอบน้ำเงินนำหนึ่งประตูแล้วนะจ๊ะยิงลูก
ทั้งเสียงเชียร์ ทั้งเสียงกลองนี่เร้าใจฮะ
ไปวิ่งเราวิ่งกลับไปเลยไปเดี๋ยวหลบหลบหลบก่อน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 
คนที่สามสีน้ำเงินครับ โอ้ เข้าครับ ดูสิครับสนุกไหมครับ เสียงเชียร์
ตอนนี้น้ำเงินได้สองนะจ๊ะ
ครับ สีน้ำเงิน
น้ำเงินได้สองนะจ๊ะ น้ำเงินได้สองจ้า
นำมาสองลูกครับ
ส้มสู้สู้น้ำเงินสู้ตายส้มไปลายน้ำเงินสู้สู้
สีส้มคนที่ สามครับ
อยู่ข้างหลังอยู่หลังพ่ออยู่หลัง
ต้องยิงให้เข้านะครับ แหมมันกดดันฮะ ยิงยัดเข้าไปเลยครับลูกแรงมากฮะ ปัดได้แต่เข้าครับ
ส้มตามมาหนึ่งส้มตามมาหนึ่งน้าหนึ่งได้เสียเงินน้าหนึ่งได้เสียเงินแล้ว
ยินดีครับ ครับสนุกครับผม
โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะโอ้ยน้าหนึ่งบอกดีมากดีมาก
ครับ
อยู่หลังพ่ออยู่หลังพ่ออยู่หลังพ่อ
ฮะ คนที่สี่ของสีน้ำเงินครับ
ตอนนี้2-1นะคะ
สีส้มต้องเซฟให้ได้นะฮะ โอ้โหครับยิงสวยงามมากครับ ลูกพุ่งแรงตรงตะข่ายครับเล่นทางเลยฮะ
สีส้มหนึ่ง
สุดยอดครับลูกนี้
สีส้มหนึ่งน้ำเงินสามสีส้มหนึ่ง
ความกดดันอยู่ที่สีส้มครับตอนนี้ครับ ต้องเข้าอย่างเดียวครับ โอ้โหมุมเดียวกันเลยครับ ตรงตะข่ายฮะ
น้าหนึ่งได้เสียเงินอีกแล้วน้าหนึ่งได้เสียเงินอีกแล้ว
ครับ
สองแล้วครับสอง
สีส้มตามมาเป็น 2สกอร์คือ3-2สกอร์คือ3-2
สองลูกแล้วครับ ครับ ความกดดันอยู่ที่สีส้มครับโอ้โห พุ่งถูกทางแต่ ลูกมันแรงครับ เข้าประตูไปเลยฮะ
4-2 4-2
ครับ
4-2
ยึด
ครับ
4-2 4-2น้ำเงิน
ยืนหลักข้างหลังพ่อ
คนสุดท้ายสีส้มครับ
4 สีส้ม 2
ถ้ายิงเข้าก็ตามไม่ทันครับ ครับ สีน้ำเงินชนะไปครับ
ผลการแข่งขันน้ำเงินชนะด้วยสกอร์4-2น้ำเงินเป็นแชมป์ฟุตซอลประจำปี การศึกษา 2558 พี่ปิ๊งปองเอามา 1,000 บาท
ครับ ขอขอบคุณพี่ปิงปองพี่ที่ใจดีนะครับมาดูแลน้องๆสีน้ำเงินฮะ
ของใครที่ยิงข้าวบ้าง
พี่ปิ๊งปองมอบให้ครูสาวดีเลยค่ะ
ใครบ้างสองคนใช่ไหม
มาครูสาวดีเลยขอบคุณมากนะคะพี่ปิ๊งปองเอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ใช่ไหม ใครขอใครยิงข้าว
ครับขอขอบพระคุณกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่านนะครับ
ปรบมือหน่อย สุดยอด
ทุกคนสนุกมากครับ
เยี่ยมค่ะเยี่ยมขอบคุณมากนะพี่ปิงปองซึ่งเป็น
พบกันปีหน้าครับ
ศิษย์เก่าของราชบัณฑิตนะคะขอบพระคุณมากนะคะวันนี้เสียไป 1,500 นะคะ 1,100 บวก 500ใช่ไหมโอเคค่ะเดี๋ยวนักกีฬาก็ขอบคุณพี่ปิงปองด้วยนะคะสีส้มไม่เป็นไรนะลูกนะ
ครับ ครับพบกันปี
เยี่ยมเยี่ยม
หน้านะครับ
สีมาก
เราจะพบความสนุก ของการแข่งขันกีฬาแบบนี้อีกปีหน้าครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ